เนี่ยแล้วกดแถบสีเหลือง
ไม่รู้ร้องไม่เป็นค่ะ
กดแถบสีเหลืองอ่า
สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน ใช่ปะ
อืม
กำลังโหลด
อ่าเออแล้วเธอก็เข้าไปรูปแรกก่อน
เลิกร้องแล้วพอ
แล้วแคปหน้าจอเก็บไว้
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อน
ก็อีกรูปหนึ่ง
แค่แคปมุกมันเฉยๆไม่ต้องแคป
ระทวย
ได้
เลิกนะ
มุกมันเฉยๆมุกเม็ดเดียว
โอเคนั่นแหละ มันมาเป็นคู่ ใช่ป่ะ
อืม
แค่นี้เลย
มันมาแค่นี้เอง
โอเค บิวมาฟังเร็วเขาบอก
สำรองอะไรวะสำรองอ๋อไว้กลัวมันแตก
ไอ้บิวแต่ก่อนมันร้องเพลงพอนะมันร้องชอบเพลงร้องของไมค์ ก็รู้ ว่าฉันไม่มีไอ้บิวร้องอย่างนี้ความหมายเอาไว้จีบผู้หญิงแต่ก็รู้ว่าคงเป็นไปแล้วปากไม่ค่อยเปิดไปไม่ได้
<laughs>
อืม
เธอจะได้ผิดหวังปากไม่ค่อยร้องปากไม่ค่อยเหยียบเพราะปากมันไม่ค่อยเปิดไงบิวอะ
เออ
เธอแต่เธอนั้นมองที่ฉัน
แล้วบอกว่า แฮบอกขอเพลงละ20ค่ะโอนเข้าบัญชีแอดมินมาดามมุกค่ะ
แล้วท่อนฮุกมันว่าอะไรไง แต่ตอนนี้ยังมีเวลา ฉันนะถ้าให้มาขอโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเลิกเลยนะ ฉันไม่ได้ฟังฉันฟังชอบแบบ
เพลงผู้ชายเนาะ
คุณลิงบอกว่าเผาน้อง
หนูชอบเพลงผู้ชาย
<laughs> ฮ่าฮ่า
พี่ก็ชอบเพลงผู้ชายนะเวลาฟัง
หนูชอบแบบเพลงร็อกอะ18ฝน18น้ำ
เธอทันเหรอ
ราหัวใจสิ้นดี
เธอทันใช่ไหม
เกิดทันสิคะตอนนั่งรถน่ะพ่อแม่
อ๋อกันเนี่ย
เทปเหมือนแม่งมาอยู่อันเดียวในรถฟังวนอยู่นั่นแหละ วนอยู่น่ะวนดูแล้วจังหวะเดี๋ยวดนตรีเข้ามาโอ้โหแบบมันต้อง ตืดมาแล้วเพลงมันขึ้นแล้วมันมีเพลงอะไรอีกนะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคชะตาคนเดินดิน หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดี
อ๋อ
เสือหรือว่าใครวะ
เกินไป
ชีวิตไม่ชินต้องดิ้นรนใช่ไหม
ชีวิตนี้ใช้หนี้อย่างเดียวเอ๊ะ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 
อะไรวะเพลงอะไรวะเขาเรียก
กระดาษห่อไฟ เก็บยังไง ซ่อนเอาไว้ก็คงแม่พี่เก่งอย่าให้เห็นว่ากลับบ้านผูกหัวลงคาราโอเกะอย่างนี้เลยก็ทำไม่
ฮะ ไม่
ได้
เอา
เขาอยู่ในจุ่มเลยดูเนี่ยช่วงเวลาเร็วเออไปฉันนั่งดู
มาขอก้าวหน่อย
เธอเป็นดังไฟ ต้องการไฟ เวลาแล้วค่ะกันเห็นปะ ฉันนี่แบบ
พี่เสือธนพล คุณลิตเติ้ลบอก
ทางเดินสุดท้ายจะยอมก็รักหรือขอให้เหมือนเอาไงอะ
ขอให้เหมือนเดิม
ลืมละ
เพราะรักแล้วช้
เพราะรักแล้วช้ำรักมันทำร้ายหุยใช่ไหมก็คล้ายอยู่นะ
ำกบพิเศษสักเพลง
เอาไม่ใช่แนวอ่ะ เพื่อชีวิตอ่ะ
อะไรนะ
เพื่อชีวิตมันไม่ใช่แนวหนู คิว29หอ คือมันถูกอันมะเนี่ยโอเค ทำไมเป็นคิว23ทำไมแฮก ใช่จริงปะเนี่ย
วันที่อะไรขอดูใบมาใส่ให้
เนี่ย คือใช่อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ 7 เดือน 6 23 7 เดือน 6คิวที่
อ๋อใช่แต่ว่าใบตรงนี้ไม่ใช่ ถูกละถูกละ
อ๋อแค่อันนี้เนาะ
โอเค เพราะเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตใช่ไหมอย่างนี้ปะ ฉันมันเหมาะกับเพลงแด่ๆนะ ได้ ทำไมนะกบขอเพลงหยุดเถอะ ขอร้องก็คือหยุดร้องเถอะขอร้องอ่ะ
คุณขอข้าวหน่อยใช่ไหม
โอ้โห
มีอันเดียวเหรอ
ฮะ เออที่จริงคนเปิดใหม่
ตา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 กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้ว
ไม่เก่งไม่หน่อย
พี่เก่งให้หน่อย หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
มันไม่เกินเลยใช่ไหมมันออกให้หยดเดียวใช่ไหม
หิ้วหวีไป
เออ
ตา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 มิกให้ด้วย
พี่บิวไม่มาอะไรด้วยค่ะน่ารักดี
โอ้ย สอมเบิงขอเพลงเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตา นะหุยแต่ก่อนกรีดมากเลยอ่ะฉันคลั่ง พี่แบงค์วงแคส ผมตั้งใส่เสื้อเชิ้ตเป๊กเวอร์ ใฝ่ฝันมากอยากเป็นแฟนพี่แบงค์วงแคสแกเอ้ย ตอนนั้นไปเจอที่งาน
อีตอนเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อกล้าม
เสื้อเชิ้ตสการไม่ชอบละมีรอยสักเริ่มไม่ชอบละหุยตอนนั้นหน้าเราอ่อนหน้ายาวมันแบบอยากเป็นแฟนพี่แบงค์วงแค
อ๋อเหรอ
พี่แบงค์ก็หน้าตาดีนะ
ส
ตอนหน้าเดฟๆเลยฮะ
ตอน
น่ารักขนาดนั้นวะอย่างนั้นเลยแบบ
ตอนเขาแบบออกอัลบั้มใหม่ๆ
แบงค์ ยอมอะยอมดูเป็นคนบ้าผู้ชายเลยอะ
แบงค์แบงค์แค แบงค์แคไม่ใช่แบงค์ตากล้องเราใช่ปะ
อ๋อไม่ใช่แบงค์นี้ผิดแบงค์คนละแบงค์
ผิดแบงค์ใช่ปะ
ควีนแก้มบุ๋ม
ฉันนี่กรี๊ดมากพี่แบงค์ทุกคนต้องชอบป้าชะนีสาวอะ
ฉันกรี๊ดเลย
แล้วแบบเขาบอกว่าพี่แบงค์อะเขาร้องเพลงอกหักเพราะเขาอกหัก ใครทำร้ายพี่แบงค์
แล้ววงโปเตโต้กับวงซิลล่ะครับ
โอ้ยซองละโอ้โหมันจะไม่ได้หรอกคุณพี่
นานอยู่นะ
<laughs> มาแนวนี้อะ
โปเตโต้ก็ เฮ้ยเป็นเพลงอะไรนะ รักแท้ดูแลไม่ได้ เอ้า
สองรักซิลที่พี่บุ๋
ที่สุด
มชอบไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ไหมชะนีสาวมันต้องแบบพี่แบงค์วงแคตอนนั้นพี่จุ๋มขอ
คุณนิชาบอกใช่
ทุกคนจะต้องแบบพี่แบงค์กรีดร้องเวอร์
เออเธอ
พี่ท้องหรือเปล่าคะเป็นบ้าเหรอคะ <laughs> พี่ท้องอะไรเอ่ย
อะไรเก่งจะมาอะไร
บอกว่า เธอก็ตัดชุดแล้วใส่หมวกอย่างนี้ก็เก๋ดีนะ
บอกแล้วฉัน
เออใส่หมวกมันดูสบายดีเนาะ
อันแรก ฉันเป็นอะไรยังเนี่ย
เออหมวกมันแบบว่าเก็บผม
ใช่ปะล่ะ
ทันไลฟ์พอดี พี่ทำงานอยู่ค่ะแต่พี่ทำงานแบบจอยๆ พี่ตูน ไปทางที่ฉันละหุยตอนไปลาวแล้วพี่พีทเอาพี่ตูนไปอ่ะหนูสนุกมาก
โดยเฉพาะเพลงอะไรนะ
เต้น มันช่ำ
เพลงอะไรนะที่เขาร้องอะไรนะ
เพลงอะไร
เออแสงสุดท้ายนะแสงสุดทางอะ
แสงสุดท้ายแล้วไงนะ
ร้อนแดดมาเนิ่นนานเพียง
ใจ
เออ กี่ทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำนะ
เออ ฉันกรี๊ดเลย
บอกคิวนี้มุกสวยค่ะ
สวยปะเม็ดใหญ่
แล้วฉันก็รีบหนีมาทำไมวะฉันยังไม่ได้ใส่ขวงเข้าไปเลย
กาวหยอดใส่มือถือ ไม่หยอด
บอกพี่จุ๋มวัยรุ่นสุดพี่จุ๋มไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ฉันยังไม่แก่ค่ะทุกคน
อุ้ย เรายอมรับความจริงกันไปเถอะพี่จุ๋ม เราอายุเยอะแล้ว 45แล้วเราก็ทำมาเป็นไอ้นั่นพูดไป
ฉันยังไม่แก่